ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะคราวนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดป่าธรรมกาโมนะคะหน้าบัณฑิตบ้านไดอีเผือกตำบลท้ายทุ่งอำเภอทับคล้อนะคะจังหวัดพิจิตรนะคะคราวนี้ค่ะมีสาระดีๆงานบุญมาฝากท่านสาธุชนอีกเช่นเคยนะคะค่ะและภายในวัดนะคะจะมีงานหรือกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะสอบถามท่านพี่วิยาวัจกรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอพี่วิยาวัจกรนะคะแนะนำตัวแล้วก็บอกกับทางรายการว่าทางวัดจะมีงานอะไรกันบ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้ผมสุรินทร์อาจวงศ์เป็นไวยาวัจกรของวัดป่าธรรมกาโม
ค่ะ
ตอนนี้จะเริ่มการงานกฐินของวันที่ สิบ สิบเอ็ด ของพฤศจิกายนนี้ฮะ เสาร์อาทิตย์นี้ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ค่ะ
วันศุกร์กับวันเสาร์
ค่ะและภายในวัดนะคะจะมีสาระอะไรนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บจะให้ท่านพี่ไวยาวัจกรนะคะเข้าพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะแล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะมีงานบุญอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บกับพี่ไวยาวัจกรเข้าไปภายในวัดกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
อ๋อครับผม ต้องการกำลังเตรียมบูรณะที่นี่ใหม่ เริ่มก่อสร้างครับตรงนี้กำลังกำลังนี้เริ่มทำตรงนี้ได้ ได้พอสมควรแล้วเดี๋ยว
กิน
งานกฐินเนี่ยจะเริ่มเริ่มก่อสร้างครับผม แล้วก็ตรงพวกตรงเนี้ยพระอาจารย์จะจะใช้ไอ้นี้จะใช้พระอาจารย์เขาจะใช้อะไรนะเมทัลชีต
ไม่จะคิด
ครับ
อันนี้เจ้าคุณไม่ยอม เจ้าคุณบอกให้ใช้เป็นไอ้นี้เจ้าคุณบอกให้ใช้เป็นหลังคา
อืม
กระเบื้อง
กระเบื้อง เนี่ยอันนี้เราเรากำลังจะเริ่มก่อสร้างตอนนี้เริ่มก่อสร้างแต่ยังขาดทุนอยู่พอไหม
ขาดขาดมุงหลังคาค่ะ
ตอนนี้เราเตรียมจะมุงหลังคาแล้วตอนนี้พระอาจารย์ก็จะทำเป็นแบบแบบทรงไทยแบบโบราณนะครับ
จ้ะ
อืม ครับผม
แบบทรงทรงไทยโบราณแบบล้านนาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เพราะว่าเขากำลังจะทำ เป็นไอ้นี้อันนี้ตอนนี้จะเป็นเชิงเชิงศาลาเชิงศาลาจะจะทำให้พื้นให้เข้าเขาตอกเสาเข็มไว้หมดแล้วนะฮะ
อืม อืม
ตอกไว้หมดแล้วนะเจ้านั้นตรง
ตรงนี้ลงเข็มไว้หมดแล้ว
เจริญพร อาตมาชื่อพระสมุทร ชวิตปัจโชโต วัดป่าน่าบัณฑิต ตำบลไทยทุ่ง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ถ้ามีจิตศรัทธาสร้างพระอุโบสถหรือศาลาปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมที่วัดป่าน่าบัณฑิต ถ้ามีจิตศรัทธาก็มาสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างนั้น เออ การเสียสละทรัพย์ภายในเพราะงั้นเป็นอริยทรัพย์ อ่า ภายในของเรานี่แหละ วันนี้กำลังก่อสร้างพระอุโบสถเพราะงั้น ในพุทธศาสนาเพราะงั้นกำลังลงรากฐาน อันมั่นคงถาวรไว้ เพื่อได้เรามีศรัทธาได้ร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันนั้น เพราะพระอุโบสถนี่เป็นที่สถานที่สร้างบุญสร้างกุศล ไว้ทุกวันนี้ เออ เป็นร่วมสารกรรมลงอุโบสถก็ได้ เออ บวชพระบวชลูกหลานก็ได้ทุกวันนี้ เออ เป็นสถานที่ลงสังฆกรรมต่างๆมัน เออ ได้ ได้เข้าอุโบสถก่อน ลงอุโบสถสามัคคีร่วมกันได้งั้น ก็มีศาลาด้วยที่บำเพ็ญภาวนา มีศาลาปฏิบัติธรรมด้วย เออ ใช้กรรมฐานวัดป่าเรา วัดป่าน่าบัณฑิต อำเภอทับคล้อ ตำบลไทยทุ่ง จังหวัดพิจิตร อืม ถ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญกฐินก็ มาตามนี้แหละ บุญกฐินเดือนพฤศจิกาวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ อ่า เป็นกฐินสามัคคีเหมือนกัน ได้สาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา ที่จะมาร่วมบุญด้วยกันก็ได้มา ทุกสารทิศมางั้น มาร่วมกันสร้างวัดสร้างวาในพุทธศาสนา เป็นการสร้างถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในพุทธศาสนาเรานี่แหละ เอ่อ วัดวารามก็เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญภาวนางั้น ในการสร้างบุญสร้างกุศลไปงั้น เอ่อ เผื่อพบหน้าชาติหน้าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์สมบัตินะ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เป็นที่ที่อยู่ที่อาศัยงั้น บุญที่เราที่ทำไว้จะไป อ่า จะไปรองรับเรานะ ในภพภูมิที่ดีงั้น ภพที่ดีงั้น ในภพข้างหน้างั้น อานิสงส์ที่เราทานไปเนี่ยจะไม่อึดไม่อยากไม่ยากไม่จนงั้น อ่า ผู้ละคือผู้ชนะ ผู้ละคือผู้รวยงั้น เรายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งร่ำยิ่งรวยงั้น ให้เราสร้างบุญไว้ในพุทธศาสนา ท่านว่า อ่า ท่านมาให้สร้างใจตัวเองด้วย สร้างวัตถุภายนอกด้วยอย่างนั้น เป็นสมบัติของทุกคนไม่มีของคนใดคนหนึ่งงั้น เป็นสมบัติส่วนรวม เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธเรางั้น ในพุทธศาสนา ไม่ได้เป็นศาลาหรือจะเป็นพระอุโบสถก็ตาม เป็นสถานที่ ที่คนต้องมา คารวะบูชาสถานที่นี้ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะ สถานที่วัดวาอารามต่างๆมัน สมบัติเราสร้างไว้ก็เป็นสมบัติสร้างไว้ในพุทธศาสนา มันไม่มีไปไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง เป็นสมสมบัติของทุกคนที่ต้องดูแลร่วมกัน อ่า วัดกับชาวบ้านต้องไปด้วยอันหนึ่งอันเดียวกันงั้น อ่า เป็นสมบัติส่วนรวมว่างั้น อ่า ที่เราได้ทำทุกวันนี้นี่ อ่า ทำเพื่อส่วนรวมว่างั้น เป็นสถานที่นาคพุทธอินทร์พรหมก็ได้มากราบมาไหว้บูชาไว้ ในพุทธศาสนางั้น ให้เราระลึกถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลางั้น บุพาจารย์ก็เลยมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เป็นพระบุรพาจารย์กรรมฐาน อันเอกด้วยเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์วงกรรมฐานเรางั้น ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ลึกถึงบุพาจารย์กรรมฐานงั้น เออ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เผยแผ่ทุกวันนี้ได้มาเจอ สายกรรมฐานหลวงปู่มั่นปู่เสาเป็นเสาหลักเป็นเสาเอกว่างั้น เป็นบุพาจารย์กรรมฐาน ด้านจิตใจของเรางั้นสอนให้เรานั้นประพฤติปฏิบัติดี เอออยู่ในศีลธรรม อันดีงามเป็นมนุษย์ อันสูงส่งดีแล้วที่เกิดเป็นมนุษย์ มีกำไร แสนมหากัปว่างั้น ได้มาเจริญภาวนา ว่างั้นสวดมนต์ไหว้พระว่างั้นอยู่ตลอดเวลาทุกเช้าทุกเย็นว่างั้นจะเป็นบุญมากงั้นอานิสงส์มาก เทวดา เขาก็สรรเสริญ มนุษย์เรา ว่างั้นมนุษย์เราทุกคนนี้ส่วนมากจะเพลิดเพลินในอบายมุขต่างๆงั้นแต่ไม่ค่อยอยากมารักษาศีลเจริญภาวนางั้น เอออย่าปล่อยเวลาให้เราสูญเปล่างั้น รีบขวนขวาย รีบสร้างบุญสร้างกุศลให้ทุกเช้าทุกเย็นงั้นอย่าประมาทว่างั้นแต่สมบัติทางโลกนี้กินได้ไม่นานก็ต้องคืนเข้าไปนะแต่สมบัติภายในน่ะกินข้ามภพข้ามชาติงั้นเราต้องสร้างบารมีก่อนพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาตั้ง หลายภพหลายชาติกว่าจะได้เป็นองค์สัมมาพุทธเจ้า ให้เราสร้างบุญกุศลไว้งั้น นี่แหละพุทธานุสติระลึกถึง พระพุทธเจ้าเราเห็นสถาน ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเราแล้วเห็นข้ารบกอบไหว้บูชานี่จิตก็เป็นสมาธิได้เหมือนกัน ธรรมานุสติก็ระลึกถึงพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า อ่า พระพุทธเจ้าสอนให้เรา ทำความดีงั้น สิ่งไม่ดี อย่าอย่าไปทำให้เราทำแต่สิ่งดีๆงั้นที่เป็นประโยชน์ แก่ตัวเราเองงั้น คำสอนของเราของพระพุทธเจ้านี่สอนให้เรา ยึดเอาหลักคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติภาวนาจิตเราจะได้สูงที่สุดว่างั้น สังฆานุสติระลึกถึง พระอริยสงฆ์ทั้งหลายพระอริยสงฆ์นี่ก็เป็นพระ ที่ผู้ทรงศีลทรงธรรมในพุทธศาสนานี่แหละเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนกันเราเห็นพระ เห็นสมณะสารูปนี้ก็เห็นท่านหน้าเลื่อมใสกราบไหว้บูชางั้นควรทำบุญเหมือนกันยกย่องสรรเสริญไว้ ในพุทธศาสนา ที่ที่ท่านสืบทอดศาสนานี้ ได้เห็นครูบาอาจารย์สถานที่ต่างๆเออก็ใจยินดีกับท่านจากพระผู้ทรงศีลทรงธรรมมาปฏิบัติดีก็เป็นพระอริยบุคคลพระอริยเจ้าทั้งหลายนี่นะ ได้เกิดมาได้เจอครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์ในเมืองไทยมีมากมายมัน เราเกิดในพุทธศาสนา ได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีอบรมสั่งสอนที่ดีมันจิตใจเราก็จะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อย จะจิตใจเราไม่ได้ไม่ตกต่ำเหมือนกัน นี่แหละในพุทธศาสนาเรานี่ก็ เอ่อได้มาเจอคำสั่งสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี่สูงที่สุดแล้วงั้น เออ เป็นเมืองพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อ่า ได้แผ่บุญส่วนกุศลไป ทั่วสารทิศงั้น อ่าถ้าเราเป็นพระดี อยู่ในศีลธรรมเนี่ย ไปที่ไหนนาคพุทธอินพรหมก็สรรเสริญงั้นไปอยู่ในป่าในเขาสถานที่ต่างๆงั้น ก็เป็นหน้าที่ที่ น่าเลื่อมใสงั้น อ่าพระ จะเป็นพระน้อยพระ สามเณรก็ตามในพุทธศาสนาที่ท่านบวชเข้ามานี้ก็เป็นผู้สืบทอดศาสนาว่างั้น ให้เราเข้าใจต่างๆสถานที่ อ่า เทวานุสติระลึกถึง อ่าพวกเทวดา หน้าคุดอินพรหมงั้น เทวาต่างๆงั้น เทวดาเห็นเทวดาเห็นเทวดาเลื่อมใสงดงามก็น่าเคารพกราบไหว้บูชางั้นเป็นเทวดาต่างๆงั้นเออ ว่างั้นถ้าเราระลึกถึง เทวดาจิตเราก็เป็นสมาธิได้เหมือนกันนะ มรณสติระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเอามาสั่งสอนไว้พุทธานุสติงั้น ไปอยู่สถานที่ใดที่หนึ่งก็ตาม สำหรับที่บำเพ็ญภาวนานี้เทวดาเขาสรรเสริญ พวกมนุษย์ว่างั้นที่ใจดีอนงดงามดีสูงสุดที่สุดแล้วไปที่ไหนก็ไม่ตกทุกข์ลำบากงั้น คนที่ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้เกิดไปสถานที่ไหนก็ลำบาก เกิดในสถานที่ลำบาก ยากเข็นแขนกันดารว่างั้น ไปสถานที่ใดก็ลำบากไม่มีที่อยู่ที่ อยู่ที่อาศัยที่อยู่ที่กินว่างั้นคนที่สร้างบุญกุศลไว้ในบุญตัวนี้เนี่ยจะไปรองรับเราไว้รองรับ เราไว้ อยู่ตลอดเวลางั้นบุญที่จะไปไปไปเลี้ยงกายใจของเราได้ ไปที่ไหนก็ไม่ลำบากไม่ไม่ยากเข็นว่างั้นไปที่ไหนจะมีแต่ความสุขความเจริญนะ มี สิ่งไม่มีก็จะค่อยมีเรื่อยๆขึ้นไปงั้นสูงสูงขึ้นไปงั้น ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องรักษาคุ้มครอง ชาวพุทธของเราทุกคนนี้ ให้นึกถึงว่าเราเกิดในแผ่นดินไทยเรานี่ ได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นพระอรหันต์ด้วย ให้เรานึกถึงว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ ต้องค้ำกันอยู่งั้น จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้งั้นเมืองพุทธ เมืองพุทธนี่เป็นศาสนาที่สูงส่งประเสริฐที่สุดแล้ว งั้นเราพยายาม เกิดในเมืองไทยเราพยายามหมั่นรักษาศีลหมั่นภาวนา เจริญเมตตาภาวนาแผ่เมตตาเรื่อยๆให้เขามีความสุขความเจริญไม่ให้เขาลำบากเอวังปกาลสนีอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง